สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการลืมบายได้เลยนะครับผม มีถั่วไหม ไม่ใช่แล้ว เล่นฝืนแล้ว โอเคครับ แล้วก็มาถึงแนวทางการจัด deck ของ link joker บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จัดแล้วไม่ใช่ deck ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมไม่มันไม่ใช่ deck ที่เก่งที่สุดแบบที่พี่ชินเคยบอกนะครับผม เออมันเอามาให้ดูก่อน เอามาให้เป็นต้นแบบก่อนนะครับผม ว่าผมจัดยังไงนะผม ไม่ link joker ผมไม่ full นะครับผมแต่มี trigger ครบนะครับผม เดี๋ยวจะไปซื้อมาต่อนะผมอ่ะโอเค มาดู trigger เอ้ยมาดูตัวเริ่ม ตัวเริ่มก็ยัด Dusktail Unicorn นะ เอาไว้เพิ่ม soul ให้ Chaos มัน blast นะครับผมพอยิงทิ้งนะครับ อ่า trigger ก็จะใส่แบบสมบูรณ์นะครับผมเพราะว่า อ่ะ stand สี่นะครับเพราะว่าผมยัง deck ผมยังไม่สมบูรณ์นะครับผม cri สี่ draw สี่แล้ว แล้วก็ heal สี่ อันนี้สมบูรณ์เอ้ยอันนี้ trigger สมบูรณ์นะครับผม คือ stand นี่ยัดไปหลายแบบนี่คือว่าเอาไว้หลอกคู่แข่งนะครับผมโอเคนะ มาดูเกรดหนึ่งบ้างครับ เกรดหนึ่งก็จะใส่ พาราเดียมสองใบครับเอาไว้ล็อกต่อ Chaos Beast เอาไว้ boost boost หลัง Chaos Breaker Chaos Breaker นี่จะข้อเสียมันคือปั๊มพลังไม่แรงนะ
ขอบพระคุณสิ่งที่ดีที่สามท่านมอบให้แล้วก็ท่านผู้ชมที่มอบให้
ก็ใช้ตัวนี้ช่วยนะผม พีจี ใส่สองนะยังไม่สมบูรณ์
นะครับ ชีวิตที่คนเราที่เกิดมาเกิดอะไรก็แล้ว
บอกแล้วครับ deck ผม
ขอให้ทุกคน โอ้ลูกก็สู้ป้าก็สู้สิ่งที่
เอ่ออี ออร่าอีโก้ก็ใส่ สองนะผมพอเวลามันไม่มีเจ้า Chaos Beast นะครับ และตัวสองใบสุดท้ายครับ Binary Star ครับ ตัวตี แปดพัน มาตรฐาน เอาไว้บุกช่วงต้นเกมดีครับผม โอเคมาดูเกรดสองกันบ้างครับ อุ้ย กล้อง โอ้ มีใบนี้ใบนะครับผม ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งหนึ่งนะครับผม ยัดไปหนึ่งใบ
แล้วแต่
เกรดสองก็จะมี Colony Maker ครับ ยัดไปสองใบครับ
คำว่าท้อก็มีได้ครับแต่อย่าถอย
คริปตันครับ
สู้นะครับคนเราเกิดมาก็ต้องสู้
แล้วก็
สู้เพื่ออนาคตตัวเองแล้วก็สู้เพื่อ
โมบิสเบดดากอน
คนหลังๆหรือว่าคน ที่อยู่รอบข้างเรา
ลาดอนใส่สองตัวครับ แล้วก็สองตัวสุดท้ายทาง stand แล้วก็ อันนี้ทาง stand นะครับผม เมื่อเห็นการล็อกบวกสี่พันนะครับผมถ้าตี แล้วก็สตอนเทียมนะครับผม ตัวเซฟ Special Intercept นั่นเอง โอเค มาดูเกรดสามกันบ้างครับ ผมจะ ใส่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับผม คือว่าใส่
ร้องยังไงวะ
ใส่ Infinite Zero สี่
เรากำลัง
แล้วก็ใส่ Chaos สาม แล้วก็ Nebula หนึ่งทำไมถึงใส่ Nebula ครับ เหตุผล ก็คือถ้า Chaos ตัวมันเนี่ยมันปั๊มพลังไม่แรง ก็เลยต้องใส่ Nebula ไปก่อนนะผม เพราะว่ามัน มันที่จริง Nebula มันล็อกยากกว่านะ แต่ว่า มันมันปั๊มพลังแรงกว่า แต่ว่า Chaos นี่ก็จะ ล็อกง่ายกว่า แต่ปั๊มพลังไม่แรงนะผม โอเค เราจะมาดูแนวทางการเล่นกันบ้าง อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอจัดก่อน ต้นต้นเกมนะครับผม เราก็จะไล่ทับแบบนี้นะครับ ถ้า ช่วงต้นต้นเกมก็ น่าจะถ้า ถ้าตัวที่ควร ride นะครับผม น่าจะเป็น Binary Star นะไอ้บุกช่วงต้นเกม เกมสองก็จะ ใช้ ถ้าลงได้นะผมให้ลง โมเบียสเตทเอาไว้ล็อกเขานะผม แล้วก็ เอา ลาดอนมานะครับผมอ่า พอมาถึงช่วงเกรดสามครับ ช่วงเกรดสามก็ เราก็จะ ride เป็น Infinite Zero Dragon แล้วก็ call แนะนำให้ call Colony Maker นะครับผม แล้วก็ ใช้เฟกมาหนึ่งผมเตรียมหน่อย Counter Blast หนึ่ง นะครับ ก็จะน่าจะเรียก ไม่ดีกว่า เอาไว้เรียกตอน Chaos ออกมา ตีไปตีไปตีไปนะผม เคออสออกมาป้าบนะครับผม ป้าบ break ride ป้าบล็อกจับล็อกสองนะครับผมแล้วก็ ใช้เฟกครับ counter blast หนึ่ง นะครับผม อ่าใช่อ่าก่อนลงนะครับผม ให้ มันจะล็อกสองก่อนใช่ไหมครับ พอ break ride ให้เอา ยูนิคอร์นยัด soul ก่อนครับ อ่า แล้วก็ค่อย call ตัว Colony Maker นะครับผม อ่า แล้วก็ใช้เฟกครับ counter blast หนึ่ง แล้วก็ อัญเชิญ โมเบียสเบดเอามาต่อท้ายนะผมมันจะได้แรง สามหมื่นประมาณถ้าต่อท้ายนะผมตี van ก็ประมาณสามหมื่นนะสามหมื่นไม่รู้จะทวนหรือเปล่า ไม่ทวนแน่นอน ลานอนโจมตี Colony Maker ก็เอาอะไรต่อท้ายก็ได้ ไม่ต้องซีเรียส จะ Perfect Guard จะตัวอะไรก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสแถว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 เนี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับผม อ่า อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เท่านั้น อืม รายการ ตึงตูดอาเบะขอลาไปก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ แต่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 เอ้ย ไม่ใช่อีกแหละ เออ ขอลาไปก่อนครับ มีถั่วไหม ฝาก ถามท่านผู้ชมนะครับผมว่า มีถั่วไหมนะครับผม เออเฮ้ย ไม่ใช่ เล่นมุกฝืดอีกแล้วไม่ขำกันใช่ไหมเนี่ย ไม่ขำกันใช่ไหม ไม่ขำอ่ะ